ทุกคนรู้ไหม การลง raid ทุกวันมันไม่สนุกเอาซะเลย ใช่ครับ กล้วย Shop เขาสามารถช่วยคุณได้ ทั้งรับฟาร์ม ขายไก่ตัน แต่แต่แต่เขายังมีบริการเติมเกมอื่นอีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ กล้วย Shop เอาละครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ Noob to Pro อี พี เท่าไหร่วะเนี่ยดูแบบลงทุกคลิป ลืมทุกคลิปเหมือนกัน เป็น อี พี ที่ที่ที่เก้าแล้ว เอ้ย เป็น อี พี ที่เก้าแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างมาไกลมากพอสมควรนะครับ จากเลเวลร้อยจากเลเวลหนึ่งดีกว่า เลเวลศูนย์เลย ตอนแรกอะผมจำได้ว่ามันเขียนว่าเลเวลศูนย์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นหนึ่งสองสามเลขตองเลขเรียงดิ ไม่ใช่เลขตอง โคตรสวย โอเคมา แล้วตอนนี้คือที่ผมอยากจะทำอ่ะ มันมีตู้ใหม่มาครับ เป็นตู้ทันจิโร่เนาะ อยากได้ทันจิโร่ ฉัน ฉัน ฉันลืมนายแบบ ลืมนายไปเลยว่า ฉันมีนายอยู่แล้วนะ แล้วฉันต้องการอะไรอีก อ๋อ เออ ใช่ทุกคน แหล่ง แปดจุดห้า เราได้นี่มาแล้ว ฟีเซอร์ แล้วก็คิริโตะนะครับ ค่อนข้างตึงมากนะครับผม นั่นคือประเด็นคือ ไหนดูเผื่อมันมีตู้ใหม่อีกตู้หนึ่งนะครับ เออยังเป็นตู้กัดอยู่อ่ะ สามร้อยยี่สิบชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตู้กีฟีกก็ยังมีเมลิโอดัสเนาะ แล้วก็ยังมีโบลี่ทำเจ็ดดาวได้ทั้งคู่นะครับ โบลี่ที่ค่อนข้างที่จะเก่งมั้ง เรามีแล้วโบลี่ แต่ว่าเรายังไม่มีไอไอเซน ไอเซน สองจุดศูนย์ได้ไหมเนี่ย ตัวไม่คล้ายกันมากครับ คิริโตะอย่างเงี้ย เราก็มีคิริโตะแล้ว เรา เราก็มีคูลเลอร์แล้ว อืม ตู้นี้ทันจิโร่ตัวเดียวไม่ได้ต้องการอะไรแล้วครับ มีแล้ว อากัดก็มีกัดแล้ว ยังมีโซโลแล้วมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ เออ กีฟีกเป็นตัวละครหนึ่งที่ อ่า ถ้าผมอยากได้จริงๆผมคงอยากได้เมลิโอดัสมากกว่าครับ อืม เอาไงดีทุกคน ระหว่างเมลิโอดัส กับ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 กรีฟีก ในความคิดผมนะ เมลิโอดัสและกรีฟีกก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ ตัวละครนี้เป็นตัวตัดเลือดอ่ะ อืม electric คิดแป๊บหนึ่งนะ มันไม่สามารถแบบเลื่อนซ้ายขวาได้ ผมงงมากเลยทำไมเกมมันทำอย่างนี้ ตัวนี้เป็นตู้ dark เหรอ กีฟีกผมไม่เคยเห็นคนเอามาใช้นะครับ เอามาใช้ก็ใช้ตัวเนี้ย คือพอเป็นร่างนี้แล้วไม่เก่ง ประมาณนั้นมากกว่า อาจจะแพงนะครับ โอเค งั้นเราจะสุ่มเมลิโอดัสสามรอบแล้วกัน กดเลยไม่สนลูกใคร ถ้าเรากดสามรอบเนี่ย เราจะสามารถกดได้ มันจะสามารถโอกาสออกสี่รอบเลยนะ เอ้ย โอเค อันนี้เกลือนะครับผม ถ้าสมมติไอตัวไอบอลเกนจิไม่เป็นสีแดง ไอ้นี่ไม่เป็นอะไรเลยก็น่าจะเกลือแล้วครับ นี่เกลือจริงใช่ไหมเนี่ย ไอตัวนั้นเราก็ต้องการนะครับ เอามาทำ เอ่อ โกคูแบ็คพิงค์นะครับ นี่ไงเมเรวรัสออกแล้วแต่สี่ดาวนะไม่ใช่หกห้าดาว เกลือสวอตแมน อ่า เนซึโกะ โกกู เกลือนะครับ เดี๋ยวสุ่มอีกรอบนึง อ่ะ เดี๋ยวมาดู ไปเลยมังกรลูกพ่อ หวังว่า เอ้ยโห โอ้ แต่ไม่แปลงร่างไงดิเซลว่ามาตัวเดียว ตัวเดียวนะ คิดว่าโบลอสมาอีกรอบหนึ่งทุกคน อ่า ไม่ใช่นะ กัปตันนะครับผม หรือว่าจะเป็นตัวนี้ว่าที่มันเป็นสีแดงเนี่ย บ้านะ มันจะไม่ใช่ได้ไงครับ ยูโน่ รีไว เฮ้ย ไง ชัดเจน มาทำไมวะโบลอส โอ้ my god แม่งเอ้ย ไม่ใช่โบลอสดิโบลี่ มาทำไมวะ มีสองตัวแล้วเนี่ย โบลี่เนี่ย โบลี่เนี่ย โบลี่เอามาทำไม เอามาผสมพันธุ์กันหรือไง จะได้โบโบลี่สองหรือไง เฮ้ย กดอีกรอบหนึ่ง เออ inventory เต็ม ด้วยความรวยนั้น มันแดกตังค์หมดเลยนี่หว่ากดสิครับรออะไร มา อีกสองรอบนะครับ ที่เราจะสุ่มกัน เออ อันนี้เกลือ ไม่ดู ลุ้นเอา เปเปอร์นะครับ เอ้ย ได้อยู่ตัวเนี้ย เอ้ย แม่งมาแต่ดราก้อนบอลหมดเลย เมเรลดัส มาทำไมตอนนี้ กาลานะครับ เอ่อ เจนอต เฮ้ย เบกุ เป็นตัวที่เราต้องการเหมือนกันนะครับ ใช่ใช่ใช่เป็นตัวนี้แหละ ทำคูลเลอร์นะ แล้วโกคูแบ็กใช้เหมือนกัน เอามา ได้ฟรีอีกรอบนึงครับ รอบนี้ไม่น่าจะเกลือนะครับ ปกติการสุ่มรอบนี้ค่อนข้างที่จะเกลือมากเลย ใช่ แล้วมันก็เกลืออีกรอบหนึ่ง อีกี้มันเป็นสกอย เอ่อ เล่นไปแล้ว โกกุนะครับ เอ่อ โอ้โห ถ้ามานารูโตะนี่คือสามการ์ตูนเรื่องเก่าเลยนะเนี่ย เอ้ย รีไวเอ้ย เออร์วิน เอ้ย เราได้ตัว buff นี่ คุ้ม อืม นี่มันหนุ่มชายชาตรีแถวไหนวะเนี่ย โกกุนะครับ โกกุอีกรอบหนึ่ง เอ่อ ไม่ต้องการตัวนี้สิ ต้องการสี่ดาวไอ้น้อง แล้วก็รีไวนะครับ เอ่อ โดนผลประกอบโดยรวมมองว่าผมมองว่าคุ้มนะ ได้ตัวไอ้คนหล่อลวงทำไมเจ้าไม่บอกว่ามันใช้ โอ้โน ก็คือตอนนี้เราไม่มีเพชรที่จะสุ่มนะครับ ไหนมาดูซิ ตู้นี้ ตู้ X อ่า ไม่มี ไม่มี ตู้ ตู้นี้ก็ไม่มี คือผมมีวิธีการได้เพชรแบบรวดเร็วแล้วทุกคนที่แบบว่าเราไม่ต้องมีตัวเงินด้วยนะ อืม วิธีของผมก็คือ ใช่ครับ ไอ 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 ไอเซน เดี๋ยวเราจะไปลงไอเซนนะครับ เก็บ damage เก็บเวล เก็บอะไรเต็ม เต็มเปี่ยม มีตัวหลายตัวที่ผมต้องอีโวเลยนะครับ เนี่ยดูดิ ไอตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้อีโวได้แล้วนี่ summon เมื่อกี้ผมเห็นแป๊บๆอยู่นะตู้จีอ่าสงสัยแป๊บจริงเนาะไม่มีวะ แถมเงินก็หมดตูดทุกอย่างหมดของก็หมดอะไรก็หมดชีวิตนี้หมดทุกอย่างเหลือแต่ความดวงดีของรหัสนี้สุ่มสองรอบได้โบลี่เอามาทำไมก็ไม่รู้นี่แล้วก็ผมไปเล่นมานะครับได้มา สิบแปด จี เลยนะ สิบแปด จี ไอ้น้องเอ้ยไอ้น้องขยับถ้าเราจะทำไอเซนเนี่ยไอเซนที่เป็น future นะครับเราจะต้องอืมลง ยี่สิบห้า จี ขาดไม่เอาก็ได้เอ้ยเดี๋ยวเราจะหาตัว damage ที่โคตรโหดโคตรแรงไปเลยแล้วกันนะครับดูจากเจ้าหมอนี่แล้ว damage ดูรุนแรงมากเลยนะเริ่มมาก็ สองหมื่น เข้าค่าเงินเจ็ดร้อยห้าสิบเอ้ยเจ็ดร้อยห้าอ่ะตัวนี้พันห้าตัวนี้หมื่นหนึ่งอืมเราจะเอาทันจิโร่ไปนะครับมาแทนตัวนี้เราไม่น่าจะได้ใช้ตัว slow ครับผมเอาออกแล้วกันเอาตัวนี้ใส่เออพูดง่ายๆนะครับการลงไอเซนเนี่ยเราไม่ได้ไปหวังเอาแบบได้ damage เอ้ยไม่ได้หวังเอาวิให้ครบสามร้อยพอเป็นไปแทบไม่ได้เลยกับรหัสกิกี้รหัสนี้แต่ที่เราจะเอาก็คือพวก damage ที่มันได้และก็เงินได้มาเท่าไหร่ ยี่สิบ บี เลยนะโคตรอ้วนนะพูดเลยโอเคเนี่ยคือเริ่มมามันได้เงินห้าร้อยก็จริงแต่ มันมันมีความลับอยู่ข้างในนี้ไงเมื่อเรากดเริ่มเล่นเกมกดคูณสาม รออีกห้าวิ ห้าสี่สามสองหนึ่งดูเงินนะทุกคนพุ่มอ่ะไม่ขึ้นเอามันหลอกลวงนี่ไงขึ้นมา สิบแปด เอ็ม นะครับเดี๋ยวเราวางทันจิโร่ก่อนแล้วกันวางได้ตัวเดียวมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะทันจิโร่เนี่ยเอ้าวางได้สองตัวชิบหายละ ไม่เห็นเหมือนที่เรา คาดการไว้เลยไม่ใช่เหรอเราคาดการไว้ว่า เราจะวางตัวทำ damage วางตัวทำ damage ไม่ไม่ไม่ ช่องนี้ไม่ทำกันช่องนี้วางตัวแล้วแตกจบ เอาใหม่นะครับผมว่าเมื่อกี้ที่เรา <laughs> แตกง่ายไปเพราะเรากดคูณไอ้นี่มากกว่านะเรากดคูณสามแล้วมันโตนวิ่งใช่ไหมพอมันโตนวิ่งเราวางตัวไม่ทันเว้ยอ่ะรีบมานะครับทันจิโร่เป็นตัวที่ค่อนข้าง ไปทางโกงมากเลยนะครับเออหรือจริงๆมันไม่ใช่แผนที่ดีวะเนี่ยมันดูเป็นแผนไม่ค่อยดีเลยทุกคนมันดูแบบ เออมันดูแบบบ้ากำลังจะแตก ภายในไม่ถึงหนึ่งบี เอาละครับทุกคน เหมือนมันจะเป็นแผนการที่ค่อนข้างจะ กระจอกเกินไปนะครับ โอเคเมื่อกี้จากที่เราลองลงไป สองรอบ ซึ่ง damage เราไม่ถึง หนึ่ง บี เลยด้วยซ้ำเท่ากับว่ามันเป็นแผนที่มองว่าค่อนข้างที่จะไม่ได้ผลอย่างแน่นอน เพราะตัวละครเรามันไม่สามารถสู้ได้ อ่ะเนี่ยได้มาสิบเพชรขอบคุณครับ เอามาทำไมวะเนี่ยนั่นมาดูตู้กันนะครับ ตู้นี้ก็เฮ้ยมีหนวดขาวนะหนวดขาวที่เราอยากได้นะครับ เอ่อ มีไอไอเบียวโอ้ยเซนเซย่า what the fuck ตัวอะไรวะเนี่ย มีเบจิต้านะครับ แต่เป็นเบจิต้าที่แบบ เราไม่ได้อยากใช้มันอย่างนั้นนะอืมตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวที่เราใช้ขนาดนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือ ลง story แต่ว่า story ของผมถ้าผมจะไม่ผิดจะยังไม่ผ่าน โลกหนึ่งเลยงั้นนะ ฉันยังไม่ผ่าน story โลกหนึ่งเลยแหละใช่ผมเพิ่งมาสังเกตไปทุกคนว่า story เรายังไม่ผ่านโลกหนึ่งนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะผ่านแบบร้อยล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะเรามี สปีดวากอนอันไหน ชื่อมันชื่อเจฟนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดอ่านี่นะครับเจฟเดี๋ยวเราต้องเดี๋ยววันนี้ผมว่าจะไปทำวอปมันนะออฟไอ เอ่อออฟเงินนี่ใช้ออฟไหนวะอ๋อเออเออเออ มันเป็นอีกออฟอีกออฟหนึ่งที่เราต้องทำนะครับ แล้วก็ เออเดี๋ยวผมใส่โค้ดก่อนดีว่าไหนมาดูกันสิว่าโค้ดเราไม่เอ้ยนี่ไงขอบคุณครับส่งร้อย Stardust กับ สองพัน gem มีใช้ละแล้วก็โค้ดนี้นะครับ จะได้หนึ่งตัว แต่ว่าต้องรอเวลา เอ้า มันได้เลยอย่างนั้นเหรอ เป็น ลืมชื่อมันแล้วแต่ว่ามันอยู่ในเรื่องวันพีซค่อนข้างที่จะเก่งนะครับจำได้ว่าขาขาดและอันนี้ขาขาด แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นเนวี่อ่าโค้ดนี้ขอบคุณครับกับอีกห้าสิบ Stardust มีหกร้อยละ หกร้อย Stardust เหรอแม่ การสุ่มนี่มันช่างล่อตาล่อใจซะเหลือเกินมาอีกรอบหนึ่งมามาประดวลกับฉันประดวล <laughs> ประดวล เป็นไงมาเมริโอดัสนายจงออกมาให้ฉันกดเลยไม่สนตัวใครฟิวผมชอบตู้แรกมากกว่านะครับ ตู้พอไปโลกสองแล้วมันแบบเอ้ยเปลี่ยนร่างต้องมีหกดาวไม่ก็แบบตัวที่เราต้องการแน่นอนเอ่อทั้งโซโลเอหัวฟ้าลืมชื่อนามิเออพ่อหนุ่มเกรถ้าถ้ามันมาอย่างนี้มันควรจะมาสองตัวไม่ใช่เหรอ ไม่เงยเกลือโคตรโคตรเกลือ อันนี้โอ้เกลืออันนี้เกลือแน่นอนผมผมรับประกันได้ว่าอย่างนี้อันนี้ก็ไม่ออกนี่ไงเราจะไปสุ่มหาทำไมในเมื่อเราหาไอ้เบียวตาเดียวได้จากตรงนี้อินุยาชะนะครับกังฟู ไม่ใช่แพนด้าแต่เป็นมาเตอร์รีวายนะครับลัฟฟี่เอ่อลืมชื่อลืมเฮ้ยเกลือจริงทุกคนรหัสตั้งแต่แบบ ได้ตัวมาครบมาก็รู้สึกว่าสงสัยฝีมือการใช้ดวงเราคงจะหมดไปแล้วนี่ผมฝึกการใช้ดวงนะเนี่ยผมไม่ได้แบบเกิดมาแล้วมีดวงเลยนี่ผมฝึกนะพูดเลยผมต้องดูแบบฮวงจุ้ยแบบทางซ้ายมีหรือเปล่าแต่ต้องไม่มีนี่แน่นอนในฮวงจุ้ยผมมิโลดิยะเอมิเลียเอ่ อบากี้ซุนโกเกนนารุโตะนะครับยูโนะอ่าได้ตัวห้าดาวมาสองตัวแต่เป็นตัวที่เราไม่ได้ใช้นะอุสลีอ่ะเดี๋ยวได้รอบฟรีอีกรอบหนึ่งคนมันรวยน้องได้รอบฟรีอีกรอบหนึ่งอันนี้นั่นมั่นใจมั่นใจแบบสุดยอดเลยว่าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ว่ายังไงอันนี้ก็ไม่ได้อะไรส่วนใหญ่ของฟรีไม่เคยได้อะไรเลยนะครับกังฟูมาสเตอร์ไอ้นี่มาทำไมเนี่ยสงสัยหงจุ้ยเข้ากันนัตสึนี่ไฟมาด้วยกันเลยนี่ก็ไฟเหมือนกันไฟครบเลยสามตัวเออไอ้นี่ไอ้นี่มันหัวเหมือนไฟได้ไหมทดแทนกันได้อะไรอย่างงี้โซโลนะครับเมเลียรัสเอ้ยไอโรนเอมิเลียอูริว เออเกลือเกลือเกลือเดี๋ยวถ้าผมจะไม่ผิดนะมันจะมีตัวละครหนึ่งที่เราสามารถอีโวได้จากอันนี้นะครับผม เป็นตัว trade นะไหนเอ่ยนี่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 สามารถเอ้ยผมสามารถทำได้แล้วทำสิครับเอ้ยนี่จะเป็นตัวแบกของเราณปัจจุบันนะครับผมบอกเลยว่าใส่ได้ครับหลอดเลยเอาโซ่หน่อยนะครับไม่ได้ใช้แล้วนะเดี๋ยวนี้เพราะว่าตัวมันค่อนข้างจะ กระจอกไปแล้วนี่คือตัวหกดาวนะครับตี ศูนย์จุดสอง วินะแล้วก็ตีหนึ่งร้อยแปดสิบเลยนะค่อนข้างแรงกันเลยทีเดียวไหนมาดูสิอีควิปปิซินว้าวโอ้ยยังกะตัวเล่น <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปลง story ก่อนนะครับอ่ะมานี่ผมค่า story ห้าและหกนะเดี๋ยวผมไปลงสักครู่นะครับเดี๋ยวผมมาฟึบเออมันมันฟึบก่อนผมจะฟึบอีกเรียบร้อยแล้วเป็นสิ่งที่ฉันเรียบร้อยแล้วมันก็คือการลงเล่นผ่านจนถึง story โลกที่สองแล้วและก็อีกหนึ่งเวลฉันก็จะกลับไปเวล ร้อยเหมือนเดิมซึ่งคำว่าเราต้องทำไหมอ่ะไม่ครับเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันเดี๋ยวผมอยากจะทำไอ้นี่ไว้ออฟเงินของ น้องสปีดวากอนนะมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวละครผมจะมองจะจะไหวหรือเปล่าไงอันนั้นคือสิ่งที่ผมกังวลอย่างมากเลยเออใช่ทุกคนผมก็เลยคิดอยู่นะครับว่าจะทำคลิป trading ดีไหมอืมเพื่อน้องๆนี่นะครับน่าจะเป็น rate นี้ไหม rate นี้เนาะเออเดี๋ยวผมไปดู rate อื่นก่อนเพื่อความแน่ใจเออใช่น่าจะ rate นั้นแหละครับ rate นี้ก็จะเป็น rate หาออฟอันเนี้ยหาเออจำไม่ได้แล้วว่ะจำแต่ละพื้นที่ไม่ได้แล้วแต่เราสามารถมาได้เยอะแล้วนะครับนี่เรามาถึงตรงนี้ได้นะมีไปไกลอีกเหรอวะเนี่ยแต่นั่นคือสิ่งที่เราต้องการนะครับทุกคนด่าน My Hero Academia จะได้ออฟเงินของ Speed Wagon นะครับซึ่งมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้นะครับผม Star Pass Level ห้าสี่ยังไม่ได้ตัวพวกนี้เลยว่าจะเอาผมว่าน่าจะกดแหละงั้น โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึง tier แปดสิบสี่เนาะขาดอีกสอง tier จะได้ตัวละครใหม่นะครับแต่ตอนนี้เรามีตัวไอ้อ้วน อี พี หกดาวเยอะเลยนะครับ เราจะอัพให้น้องเจฟนะ ตัวที่สำคัญที่สุดนะครับ อ่ะ ไม่พอว่ะทุกคน เอ่อ ไปไหม เอาตัวที่คิดว่าไม่ค่อยเก่งไปเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ พวกนี้ไม่น่าจะได้ใช้นะครับ ผมอยากให้น้องอ้วนของเราเวลร้อยเจ็ดห้าไม่ใช่น้องอ้วน น้องเจฟ น้องหาตังไปก่อนตัวเนี้ย ตัวเนี้ยไปก่อน ไปไปมาบอย น่าจะประมาณนี้นะ อีกขาดอีกห้าเวลนะครับ อ่ะไปเลย เมทัลไน unique รูเทตเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ โกคูแบ็คพิงก็ไม่ได้ เนี่ย ตัวพวกนี้ เอ้ย ได้ว่ะ เมทัลไนกาก ตัวนี้ก็ไม่ได้เก่งละ เอ่อ ทันจิโร่ต้องเก็บไว้ก่อน มีสี่ดาว สี่ดาวเนี่ยน่าจะไปได้หมดเลยนะครับ ลูฟี่เก็บไว้ก่อน เบจิต้าเก็บไว้ก่อน โอเคเรียบร้อยนะครับ speed walk ก็เลเวลร้อยเจ็ดสิบห้าแล้ว โอเค สาม สอง หนึ่ง go ร้อยเจ็ดห้าเรียบร้อยนะครับ ตัวเงินเราน่าจะโอเคละ ขาดออฟเนี้ย ถ้าได้ออฟนี้มาจะโหดเยี่ยมเอามาหิตเลยทุกคน จะเล่นง่ายขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่าวะดิ อันนี้คือประเด็น เอ่อ ธรรมดาพอ ดูก่อน ผมไม่แน่ใจว่าว่าแม่งใช้ธรรมดาหรือ hardcore แต่โดยรวมนะ น่าจะธรรมดาแหละ ขอขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราวางตัวเงินก่อนนะครับ เออ เลิกเบียวน้อง เลิกพูด แล้วก็รีบปล่อยตัวมาตบบ้านพี่ได้แล้ว บ้าน บ้านเลือดร้อย บ้านเลือดร้อย หกร้อย แม่งเอ้ย นี่ผมจำได้เขาจะเล่นกันตรงนี้ แล้ว เอ๊ะ ไหนขอดูเส้นทางหน่อยครับว่ามันมาทางไหนนะ อ่า นี่ไง แต่ว่าผมวางถูกนะ นี่เดี๋ยวเราจะเล่นประมาณตรงนี้นะครับ ไหนดูเลือดสิ เลือดเก้าร้อยเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวเขากด XSTeam กันวะ แต่ว่าถ้าจะไม่ผิดมันจะมีโอกาสออกด้วยนะครับ ซึ่งถ้าตอนนั้นน้องๆบอกว่ามันไม่ได้มีโอกาสออกแค่ครั้งเดียวที่จะออกนะครับผม เฮ้แม่หนู นาย นายวิ่งเร็วไปไหม ฉันยังไม่ทันได้เลย เอ้ย มันมีอ้อมอีก อ่ะ นี่วางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ตอนนี้ไม่ต้องรีบวางตัวก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้ไอ้กัดแบกไปก่อน ส่วนเราก็อัพตัวไปสนลูกใครไปก่อนนะครับ อัพตัวเงินนะ วิ่งเป็นม้าเลยทุกคนดูดิ เลือดสามพันกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องวางไอ้นี่นะ นี่ไง ตรงนี้น่าจะคุ้มนะครับ โอเค น่าจะไหวแล้ว น่าจะไหวแล้ว ตัวพวกนี้น่าจะโดน อ่า น้องกัดข้างหลังตบอยู่ หวังว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเราไปอัพตัวข้างหลังให้มันตีสองฮิตก่อน อ่า นี่โอเค โอ้ตีแสนเลยเหรอ นี่เพิ่งวางเลยเนี่ยเฮ้ย เกโตเริ่มหลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราวางบัฟอีก จะได้อ้วนๆ อ่ะ ไหวไหมไหวไหม ชิบหายละ ตัวนี้เลือดหกพันตีแสนหนึ่งไหวอยู่ ตรงนี้ เอ่อ ตีเจ็ดหมื่น มันตีเจ็ดหมื่นก็จริง แต่ว่าตัวมันค่อนข้างน้อย นี่ไง เดี๋ยววางเพิ่ม รวมตีมันลูก ตีเจ็ดพันอะตีมันเข้าไป อย่างนั้นละ อย่างนั้น รวมตีมันลูก สู้ สู้ไม่ได้ด้วยพละหลังคนเดียวก็หมาหมู่แม่งดิ โอเค งั้นงี้ก็ชิลแล้วดิ อ่า ตีแสน ตัวนี้ตีแสน ถ้าเราอัพเพิ่มก็จะตีสี่แสนอ่า ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งอ่ะตังค์หมดแล้ว ก็พึ่งเดือง พึ่งเดือง เดี๋ยวนี้ลิ้นพันบ่อย พึ่งดวงว่าเราจะไหวไหม วิ่งออกมาเลือดห้าแสนนะครับ เท่ากับว่าเราสามารถตีทีเดียวได้อยู่ อ่ะบอสออกมาเลือด โอ้โห ชิวสองล้าน กด Extreme เหรอวะ อาจจะต้องกด Extreme นะ รู้สึกกดธรรมดาแล้วมันดูง่ายเกินไปสำหรับเรานะครับ นี่ไง พับ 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 มาดูกันว่าจะได้ออฟเลยไหม น่าจะไม่นะครับ มันน่าจะต้องกด Extreme มั้ง เอ้ย เอาไม่ใช่ เอ้ย นี่ไง ไม่ได้ ใช่ไหม เมื่อกี้ไม่ขึ้น โอเค เหมือนจะต้องกด Extreme จริงๆด้วย เดี๋ยวดูกันนะครับว่ามันจะมีออฟขึ้นมาหรือเปล่า แบบมันจะขึ้นแบบเครื่องหมายตกใจ อ่ะไม่ แสดงว่าไม่มี ใช่ด้วย เออ เกลือ เกลือ ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ที่เราเล่นเมื่อกี้มันได้ตัวละครมาแต่ไม่ได้สิ่งที่เราต้องการ อีกสิบเจ็ดนาทีจะรีตู้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมว่าน่าจะจบคลิปแค่นี้นะครับ ผมว่าแพทหน้า เอ้ยไม่ใช่อัพแพทหน้า คลิปหน้านะ ที่ผมจะทำนะ ผมพูดเลยว่ามีตัวเยอะมากที่อยากทำ ตัวแรกที่ผมจะทำเลยนะ คือหนวดดำ ใช่ ของครบแล้วนะครับ ของก็ครบแล้วนะครับผม แหม ก็มันช่างเล่นตัวเหลือเกิน ก็ลืมไปว่าเราต้องทำมันก็สึกย่อยมันทิ้งไปอีก โอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ เสียเพชรฟรีๆไปอีก สองพัน แม่งสวยมาก โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ see you บอกเลย คลิปหน้าสนุกแน่